10 เหตุผล ทำไมไม่รวยสักที คุณเป็นคนนึงหรือเปล่าที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ขยันสุดๆ แต่ยังไงยังไงก็ไม่รวยสักที หาเงินมาได้มากเท่าไหร่ ก็มีอันต้องจ่ายออกไป คุณอาจจะมีลักษณะนิสัยต้องห้าม ที่ทำให้ไม่รวยสักที ฝังอยู่ในตัวคุณหรือเปล่า วันนี้ สวัสดีจะพาเพื่อนๆสำรวจไปพร้อมๆกัน ก่อนรับชมคลิป กดไลค์ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สวัสดีด้วยนะคะ 1. แค่ทำงานหนักไม่พอ แต่ต้องทำงานให้ฉลาดด้วย ตั้งแต่เด็กเรามักจะถูกปลูกฝังว่า ถ้าอยากรวยต้องขยัน ทำงานให้หนัก แต่เมื่อเป็นผู้ใหญ่ถึงได้รู้ว่า โลกความจริงโหดร้ายกว่านั้น เพราะคนจะรวยไม่ได้แลกมาด้วยความขยันเท่านั้น แต่ต้องรู้จักบริหารเงินอย่างชาญฉลาด ให้เงินที่หาได้จากความขยันช่วยทำงาน โดยอาจจะนำไปลงทุนในรูปแบบต่างๆ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเพียงลำพัง 2. เอาแต่มุ่งเก็บเงิน แทนที่จะมุ่งหาเงินให้มากขึ้น นอกจากจะหวังรวยจากการเก็บออม หลายคนกลับมองข้ามที่จะเพิ่มรายรับ หนึ่งในวิธีคิดแบบเศรษฐี คือ แทนที่จะตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงิน พวกเขาเลือกที่จะมองหาช่องทางที่จะหาเงินได้มากขึ้น 3. ใช้จ่ายเกินตัว ถึงจะหาเงินได้มากขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องอัพเลเวลการใช้จ่ายของคุณขึ้นตามไปด้วย เพราะถ้ารายจ่ายเพิ่มเป็นเงาตามตัว รายได้คุณก็ไม่มีทางรวยอยู่ดี 4. พอใจกับวิถีมนุษย์เงินเดือน ถ้าคุณยังคงพอใจกับการรับเงินค่าเหนื่อยเป็นรายเดือน หรือรายชั่วโมงที่กำหนดไว้ตายตัวโดยนายจ้าง บอกเลยว่าคุณไม่มีทางรวย เพราะวิถีสู่ความมั่งคั่งที่รวดเร็วที่สุดของคนเรา คือการเป็นนายตัวเอง 5. ไม่เคยคิดจะลงทุน หนึ่งในหนทางรวยที่ไม่ควรมองข้ามคือการลงทุน ยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ โอกาสเก็บดอกผลก็ยิ่งเร็วเท่านั้น เพราะดัชนีชี้วัดความมั่งคั่งยุคนี้ไม่ได้วัดที่ว่าคุณหาเงินได้ปีละเท่าไหร่ แต่วัดกันที่คุณออมเงินและลงทุนปีละเท่าไหร่ 6. มัวแต่วิ่งตามหาความฝันของคนอื่น ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณรัก เพราะนั่นจะทำให้คุณมีเป้าหมาย และมีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย 7. ไม่ยอมออกจากคอมฟอร์ทโซน สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ คุณต้องสวมหัวใจนักสู้ พกความกล้ามาเต็มเปี่ยม พร้อมจะพาตัวเองออกจากพื้นที่ที่คุ้นเคย เพราะสำหรับคนรวย พวกเขาล้วนมองว่าความคุ้นเคยที่ชนชั้นกลางมองว่าหอมหวานนั้น เป็นกับดักของความไม่แน่นอน การเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านความกลัว และเผชิญหน้ากับความเสี่ยงต่างหาก คือกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ 8. คุณไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะหาเงินไปเพื่ออะไร หนึ่งในหลุมพรางที่หลายคนพลัดตกลงไปโดยไม่รู้ตัว คือลืมตั้งเป้าหมายให้กับชีวิต ไม่รู้ว่าตัวเองจะตั้งใจหาเงิน หรือสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองไปเพื่ออะไร ขณะที่เศรษฐีส่วนใหญ่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน พวกเขารู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไร จึงโฟกัสที่จะไปให้ถึงได้แบบไม่มีออกนอกเส้นทาง 9. ใช้ก่อน ออมทีหลัง คนส่วนใหญ่เลือกใช้จ่ายกับตัวเองก่อนที่จะคิดถึงรายจ่ายอื่นๆ ที่ตามมา เวลาเงินเดือนออก คุณเลือกจะใช้จ่ายกับรายจ่ายส่วนตัวที่จำเป็นจนพอใจ แล้วจึงนำเงินส่วนที่เหลือมาออม ทั้งที่ความจริงแล้ว คุณต้องเริ่มจากการออมให้เป็นกิจวัตรก่อน แล้วนำส่วนที่เหลือมาใช้จ่าย 10. มองว่าเป้าหมายสักวันจะรวย ไกลเกินฝัน หลายคนยังมีความเชื่อว่าการเป็นคนรวยเป็นพรจากฟ้าที่สงวนไว้ เฉพาะคนที่โชคดีเท่านั้น ทั้งที่ความจริงแล้ว คนทุกคนมีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของความร่ำรวยได้ อยู่ที่ว่าคุณทุ่มเทมากพอเพื่อที่จะได้มาหรือเปล่า และนี่คือ 10 ข้อที่สวัสดีอยากให้คุณลองย้อนดูตัวเอง แล้วลองปรับเปลี่ยนลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรม สวัสดีเชื่อว่าคุณจะเป็นคนร่ำรวย เป็นเศรษฐีเหมือนคนอื่นได้ในเวลาอันใกล้นี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สวัสดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ